Mercedes-Benz นะครับ E220d Exclusive ปี 2017 หรูหรานะครับ มาพร้อมกับออปชั่นเต็มๆนะครับ ขับได้ประมาณ 20 กิโลเมตรต่อลิตร model change แล้วนะครับ ตัวเกือบจะล่าสุดแล้วนะ ต้องบอกว่าหน้าตาถ้าใครดูเนี่ย ใกล้เคียงกับตัวที่ขายปัจจุบันมากๆเลย บอกเลยว่าคันนี้ขับได้ยันแก่ อันนี้ปรับได้สูงสุดถึง 64 สีเลยเห็นไหม นี่มันจะ simulate ภาพมาเลย อันนี้ไฮโซจริงๆ แล้วก็มีแอร์อีกด้านข้างนี้ด้วย เป็นม่านแบบไฟฟ้า พอปิดปุ๊บ ส่วนตัวมากนั่งสบายสมแล้วที่เป็นรถเจ้านาย สวัสดีครับ พบกับเจมส์อ๊อกเล็ตธ์ออโต้นะครับ วันนี้ผมอยู่กับรถ Mercedes-Benz 1 รุ่น ที่บอกเลยว่าเป็นรุ่นที่น่าใช้มากที่สุดสำหรับผมโดยส่วนตัวนะครับ หรือว่าใครที่เพิ่งขยับรถมาใช้รถเบนซ์คันแรกเนี่ย ผมคิดว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ตอบโจทย์ที่สุดรุ่นหนึ่งจริง ๆ นะครับ ด้วยหลาย ๆ เหตุผลนะครับ เหตุผลข้อที่ 1 เลย รถคันนี้เป็นรถเครื่องดีเซลล้วนนะครับ ซึ่งปัจจุบันแล้วเนี่ยรถจะเป็น plug-in hybrid ค่อนข้างเยอะมากนะครับ ข้อดีของเครื่องดีเซลแน่นอนนะครับล้วนก็คือไม่ต้องกังวลเรื่องของตัวแบตเตอรี่ไฮบริดนั่นเองนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องระบบนั้นเพราะว่าค่า maintenance ค่อนข้างสูงนะครับข้อที่ 2 คือในส่วนของเครื่องดีเซลเนี่ยมันเป็นเครื่องที่ประหยัดน้ำมันมากๆขับได้ประมาณ 20 กิโลเมตรต่อลิตรต้องบอกว่าประหยัดมากบวกกับน้ำมันดีเซลเนี่ยมันถูกกว่าเบนซินอยู่แล้วนะครับข้อที่ 3 ก็คือเป็นรถ segment ที่เป็น e-class ซึ่งเป็นรถ segment ที่เป็นรถไซส์กลางแล้วนะครับขนาดกำลังดีนะครับ character คนอายุประมาณช่วง 30 ขึ้นไปเนี่ยผมบอกเลยว่าขับเจ้าเนี่ยโอเคแน่นอนอาจจะไปตั้งแต่ 30 จนถึง 70 เลยผมจะใช้คำนี้ range กว้างนิดนึงบอกเลยว่าคันนี้ขับได้ยันแก่ คันนี้เป็น Mercedes-Benz นะครับ E220d Exclusive ปี 2017 คันนี้เป็นโฉม W213 แล้วเนาะ model change แล้วนะครับ ตัวเกือบจะล่าสุดแล้วเนาะต้องบอกว่าหน้าตาถ้าใครดูเนี่ยใกล้เคียงกับตัวที่ขายปัจจุบันมากๆเลย เป็นรถที่ดูทันสมัยดูสปอร์ตด้วยนะล้อแม็กนี่โดดเด่นมาก คล้ายๆกับล้อ AMG เลย เพราะนั้นขับดูรถคันนี้แล้วอะรถจะสปอร์ตมากนะครับ ขอเริ่มจากในส่วนของไฟหน้าก่อน ไฟหน้าเนี่ยได้เป็น multi-beam LED แล้วเนาะก็เป็นไฟหน้าตัวท็อปของเขาแล้วนะครับ รุ่นนี้มีความพิเศษตรงที่ว่าจะมีสีน้ำเงินแทรกนิดนึงนะครับในตัว headlamp ตรงกลางนะครับแล้วก็ตัวเส้น fiber optic เนี่ยจะออกสีฟ้าๆนะครับโหรถดูของจริง ดูสวยมากคล้ายๆกับพวก Transformer อะไรเงี้ยถ้าใครเคยดูหน้าตาของตัวหุ่นยนต์อะกระจังหน้าเนี่ยเขาใช้เป็นกระจังหน้าที่คล้ายๆกับ S-Class อันนี้ก็จะดูหรูหราไปอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวด้านหน้าเนี่ยมีดาวลอยขึ้นมา ส่วนนี้แล้วแต่คนชอบไม่ชอบถ้าผู้ใหญ่หน่อย ทรงนี้ได้เลยมองเพลินๆเหมือน S-Class มีคล้ายๆลิ้นเพิ่มขึ้นมานิดนึงโครเมียมด้านหน้า โหทำให้รถเนี่ยมันดูเท่มากๆเลย แล้วก็ออปชั่นคันนี้ให้กล้อง 360 องศามาด้วยนี่เห็นไหมพร้อมเซ็นเซอร์รอบคัน อันนี้ได้มาเลยนะครับ หล่อจริงๆ แล้วก็ล้อแม็กที่บอกนะครับ ล้อแม็กขอบ 18 เนี่ยหล่อมากนะครับ เป็นลาย two-tone เนาะมองไกลๆเนี่ยเหมือนล้อ AMG เลยนะครับ ปัดเงาแล้วก็ตัดด้วยสีเทาดำนะครับ พร้อมด้วยยางมิชลินอันนี้ได้ยางใหม่คู่หน้านะครับ เป็นปี 21 เลยนะครับ ดอกนี่ เต็มๆอยู่เลยนะ หล่อมากด้านข้างนะครับ ดูเส้นสาย body line เส้นนี้นะครับ วิ่งตั้งแต่หน้า ไปยันจรดด้านหลังจนถึงไฟท้ายเลยนะครับ ก็เพิ่มความโดดเด่นพร้อมด้วยคิ้วโครเมียมที่ขอบประตู นี่วิ่งเลยนะครับ คิ้วโครเมียม รอบเลยนะครับ อันนี้ก็เพิ่มความหรูหรานะครับกระจกมองข้างมาพร้อมด้วยไฟเลี้ยว มาตรฐานดูหล่อดี มีคิ้วด้านล่างนิดนึง นี่คิ้วโครเมียมถือว่าเป็น detail เล็กๆ พอมันตัดกับสีดำอ่ะ ทุกคนจะเห็นได้เลยว่ามันเด่นขึ้นดูหรูขึ้น ประตูหน้าเนี่ยตัวนี้ยังไม่ใช่ keyless go นะ อันนี้เสียดายนิดนึงนะครับ ก็ยังใช้รีโมทเปิดอยู่ แต่กุญแจนะกุญแจได้เป็นกุญแจแบบดอกใหม่แล้ว นี่ดีไซน์กุญแจดูหล่อดีนะครับ ถือก็ดูเท่ๆเลยสำหรับกุญแจ รถคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ขนาด 2,000 ซีซีนะครับ เครื่องเนี่ยดูเล็กนะครับ 2,000 ซีซีแต่ว่าได้ 194 แรงม้าเนี่ยเหตุผลหนึ่งก็คือเขาใส่เทอร์โบมาให้นะครับ ซึ่งรถในปัจจุบันเนี่ยนิยมมากๆเลยนะ ใช้เครื่องเล็กนะครับ แต่ว่าอัดเทอร์โบเข้าไปทำให้กำลังแรงม้าที่รีดออกมาเนี่ยได้เยอะขึ้นนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในรุ่นที่ใช้เทคโนโลยีนี้ไปเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็คันนี้เขามาพร้อมกับเกียร์ 9G-Tronic นะครับ ก็คือเกียร์ 9 speed นะครับ ซึ่งเกียร์ 9 speed เนี่ยข้อดี 1 คือขับแล้วลื่นขึ้นช่วงเปลี่ยนเกียร์เนี่ยจะไม่รู้สึกเลยนะครับ 2 คืออัตราเร่งดีขึ้น 3 ประหยัดน้ำมันขึ้น รับรองว่าขับสนุกแน่นอนสำหรับ 9G-Tronic ใครจะเล่นเบนซ์คันแรกผมแนะนำคันนี้ และส่วนที่ทุกคนกลัวก็คือในส่วนของตัวค่า maintenance นะครับ รุ่นนี้ก็เป็นหนึ่งในรุ่นที่ค่า maintenance ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าไม่มีปัญหาใหญ่สำหรับรุ่นนี้เลยมีความจุกจิกนิดหน่อยพวกแดชบอร์ดด้านหน้ามีเสียงก๊อกแกกก๊อกแกกมันเล็กน้อยมาก เกียร์ไม่มีปัญหาเครื่องไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นค่า maintenance เนี่ยสบายมากนะครับ เตรียมแค่น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ผ้าเบรกยางที่เราต้องเปลี่ยนประจำอยู่แล้วนะครับ อันนี้ถ้าใครขยับจากรถญี่ปุ่นมารถยุโรปก็อาจจะต้องเตรียมค่าใช้จ่ายเพิ่มประมาณ 3-4 เท่า0ถึง100 กิโลเมตรเนี่ยใช้เวลาแค่ 7.9 วินาทีนะครับ ก็ถือว่าแรงพอตัวเลย ใครที่มาขับหลังพวงมาลัยรับรองเหมือนที่ผมลองขับแล้วนะ ผมว่าคันนี้เป็นรถหนึ่งในรถที่ขับสนุกนะครับ เพราะว่าแรงบิดเขาดีด้วย เพราะนั้นเวลาที่กระชากไปเนี่ยถือว่าคันนี้กระชากได้สนุกทีเดียวตัวของดีไซน์นะครับ ด้านท้ายก็ต้องบอกว่าหล่อดูเท่นะครับ ไฟท้ายนะครับเขาเป็น LED เต็มระบบนะครับ แล้วก็ถ้าสังเกตด้านนี้เนี่ยด้านล่างเนี่ยจะเป็นเหมือนประกายเพชรนะครับ ก็ดู หล่อดีดูหรูหราดีนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ด้านล่างจะได้เป็นใส่มาเหมือนท่อคู่นะครับ แต่จริงๆเป็นท่อหลอกนะครับ ก็ดูสปอร์ตไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัดด้วยเส้นคิ้วโครเมียมตั้งแต่วิ่งตั้งแต่เส้นนี้มาถึงเส้นนี้เห็นไหมครับ ในส่วนของฝาท้ายได้เป็นสวิตช์ไฟฟ้าหรือว่าจะเปิดจากรีโมทก็ได้นะครับ ลองเปิดฝาท้ายขึ้นมานิดนึงครับปึ๊บ ต้องบอกว่าห้องเก็บสัมภาระของเขา กว้างมากนะครับสำหรับ e-class ใส่ถุงกอล์ฟได้สบายๆเลย แล้วก็ยังไม่พอนะครับ รุ่นนี้ยังสามารถที่จะพับเบาะได้ด้วยนะ นี่มีสวิตช์สองฝั่งเห็นไหมครับ จะเพิ่มความกว้างนะครับ สามารถที่จะพับเบาะลงไปเดี๋ยวพับโชว์นิดนึง เป็นไง ยาวไหมครับ พับหรือจะพับแบบ 60-40 ก็ได้นะครับ ต้องบอกว่าใหญ่อยู่แล้วนะครับ เพิ่มความกว้างเข้าไปอีกเก็บของได้เยอะมากเลยนะครับ รุ่นนี้เขาไม่มียางอะไหล่ให้นะ เพราะว่ารถเดิมเนี่ยเป็น run flat มาให้นะครับ ก็ในส่วนของพวกอุปกรณ์ต่างๆ รุ่นนี้ก็มีให้ คันนี้ก็มีให้ครบครันนะครับ ก็ในส่วนของฝาท้าย e-class นี่เป็นไฟฟ้า เวลากดปิดก็กดแค่นี้ ปึ๊บ ยังไม่ใช่ Hand Free Access แต่ว่าก็ถือว่ายังหล่ออยู่นะครับ ก็ยังใช้สวิตช์ไฟฟ้าเปิดปิดได้เท่ดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อดีกว่าครับ ในส่วนของดีไซน์ภายในนะครับ ดีไซน์ภายในเนี่ยเขาจะออกแนวหรูหรานะครับ มาพร้อมกับออปชั่นเต็มๆนะครับ ก็เริ่มจากในส่วนของสีที่ใช้เนี่ยโทนเนี่ยจะใช้สีน้ำตาลเป็นหลักนะครับ ตัดกับสีเบจด้านบนนะครับ เพราะฉะนั้นสีโดยส่วนใหญ่จะเป็นน้ำตาลทั้งหมดเลยนะครับ ในส่วนของเบาะนะครับ เบาะได้เบาะหนังเนาะ เป็นหนังอาร์ติโก้นะครับ สีน้ำตาลนะ เป็นฉลุด้วยนะครับ ก็ตัวเบาะเนี่ยนั่งสบายกระชับดีมีโอบให้นะครับ แล้วก็เบาะปรับไฟฟ้าได้เยอะมากหลายตำแหน่งมากนะครับ แล้วก็มีตัวรองน่องตรงนี้ด้วยนี่ผมปรับให้ดู เห็นไหม ตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยเวลาที่เราขับเมื่อยหรือบางคนเนี่ยขายาวนะครับร่องนี้มันจะได้ไม่เหลือเนาะ อันนี้นั่งสบายนะครับ เบาะเต็มดีมากนะครับ มาพร้อมกับ Memory Package นะครับ 3 ตำแหน่งเนาะ ซึ่ง Memory Package เนี่ยเขาก็จะจำทั้งตัวพวงมาลัยแล้วก็กระจกมองข้างนะครับ เวลาที่เรากดบันทึกเอาไว้เนี่ย มันจะจำไปแล้วว่าคนที่ 1 นั่งแบบนี้ คนที่ 2 นั่งแบบนี้ อันนี้ดีมากนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัว Lumbar Support นี่ปรับด้านหลังตรงนี้ แล้วก็ตัวเบาะนะครับ มีออปชันพิเศษให้ด้วยนะครับ เราสามารถที่จะปรับเบาะด้านซ้ายคนนั่งข้างๆได้โดยการกดนี้ 1 ครั้ง แล้วก็สามารถเลื่อนปรับได้ตรงนี้เลยนะครับ ออปชันนี้เอาไว้สำหรับที่สมมุติว่ามีคนนั่งข้างเขานอนหลับ เราก็สามารถที่จะปรับตรงนี้ให้ได้เลย หรือรถคันนี้เป็นรถเจ้านายนั่งด้านหลังเนาะ เจ้านายปกติเราจะนั่งด้านซ้ายอยู่แล้วนะครับเขาอยากยืดขาเยอะๆ เราสามารถที่จะดันเบาะเข้ามาให้สุด แล้วก็เอนจนมาสุดนะครับ เจ้านายก็จะนั่งสบาย นี่ถือว่าอันนี้ออปชันนี้ใช้งานได้จริงนะ ผมชอบนะ อันนี้ดีมากเลย พวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยแบบ 3 ก้านนะ ยังไม่ใช่ท้ายตัด ยังไม่ใช่ตัว AMG ยังไม่สปอร์ตนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัว Paddle Shift ให้เรียบร้อย มี touchpad ให้ซ้ายขวาเลยนะครับ ด้านขวาเนี่ยปรับในส่วนของหน้าจอ MID ตรงกลางที่ตัวม่านวัด แล้วก็ด้านซ้ายปรับในส่วนของระบบ Infotainment ม่านวัดของเขาเนี่ยจะแบ่งเป็นตัว Analog ผสมดิจิตอลนะครับ ซึ่งหลังจากโมเดลนี้เป็นต้นไปเนี่ยช่วงหลังเนี่ยหน้าจอจะเป็นดิจิตอลครบ full หมดแล้วนะ ตัวนี้ยังเป็นอนาล็อกกึ่งดิจิตอลแต่ว่ามันก็ดูเท่ดีดูคลาสสิกดีนะครับ นี่เร่งโชว์นิดนึงนี่ปรับได้หลายโหมดนะครับ ดู service ได้ดูส่วนช่วยได้ ดูในส่วนของคลิปได้ ดู Navigator ได้นะครับ แล้วก็ปรับวิทยุระบบ Entertainment ต่างๆ แล้วก็รุ่นนี้มี Cruise Control มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมนี่ฟังก์ชัน Speed Limit นะครับ ซึ่งตัวก้านเนี่ยจะอยู่ด้านล่างของที่ไฟเลี้ยวเห็นนะปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยเนี่ยปรับแบบไฟฟ้าได้4ทิศทางครับ แล้วก็ในส่วนของแดชบอร์ดด้านหน้านะครับ ก็ใช้สีน้ำตาลนะครับ วัสดุเป็น soft touch อยู่แล้วนะครับสำหรับรถเบนซ์แล้วก็ stitching ด้วยด้ายสีน้ำตาลนะครับ ก็ดูหรูหราดีนะครับ ไอ้ที่ก๊อกแก๊กอ่ะมันจะก๊อกแก๊กตรงนี้แหละ เวลาขับนะครับมันจะเอ็ดเอ็ดเอ็ดน่ารำคาญนิดนึงนะครับ แล้วก็ตรงแดชบอร์ดด้านหน้านี่เป็นลายเห็นไหมครับ Ashwood นะครับ ก็ดูเป็นลักษณะไม้ แต่จริงๆมันไม่ใช่ไม้จริงนะครับ แต่ผิวสัมผัสเนี่ยใกล้เคียงมากเลยนะครับ มาถึงหน้าจอดีกว่า หน้าจอเนี่ยเป็นหน้าจอขนาดประมาณ 12 นิ้ว ควบคุมระบบ Entertainment ได้หลายตัวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว media นะครับ รุ่นนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ แล้วก็โทรศัพท์ได้อยู่แล้วนะครับ รถเบนซ์รุ่นใหม่ๆมี Ambient Light ให้ ซึ่งเป็นตัวแสงที่อยู่ภายในรถนั่นเองนะครับ อันนี้ปรับได้สูงสุดถึง 64 สีเลยเห็นไหมโหเยอะมากเลยนะครับ วันนี้ อ๊อกเล็ต ขอปรับเป็นสีม่วงละกันดูม่วงรอดี ปั๊บ แล้วก็ตัวไฟเนี่ยปรับได้ค่อนข้างเยอะทั้งภายนอกภายในนะครับรวมถึงอันนี้เป็นตัว bi-beam LED นะครับเพราะนั้นไฟหน้าของเขาเนี่ยปรับสูงต่ำอัตโนมัติได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ปรับได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ไฟรอบๆนะครับ พวก welcome light ต่างๆ เวลาที่ลงจากรถนะครับ สามารถเปิดหรือปิดก็ได้นะครับ แต่โดยปกติแล้วเราคงเปิดนะครับ เวลากลางคืนเนี่ย ไฟตรงนี้มันจะสว่างขึ้นเวลาที่เราเปิดประตู อันนี้ก็ช่วยได้นะครับ แล้วก็ในนี้ในส่วนของภายในเนาะ ใครที่ขับรถเบนซ์ใหม่ๆ จะงงว่าเอ้ยลืมปิดไฟหรือเปล่านะครับ มันตั้ง delay ได้หลังจากที่เราล็อกแล้วนะครับ เพราะหน้าจอยังไม่ใช่ touch screen นะครับ เป็นหน้าจอที่ใช้ในส่วนของปุ่มตัว command ตรงกลางนี่หมุนได้แล้วถนัดนะครับ หรือใครจะใช้ touchpad ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่คนถนัด กล้อง 360 องศานี่ รุ่นนี้ได้กล้องมาเลย 360 องศานะครับ นี่มาเรียบร้อย เห็นไหม เห็นไหมครับ เราเดินรอบรถเดี๋ยวผมขยับรถให้ดูนิดนึง นี่มันจะ simulate ภาพมาเลย ให้เราเห็นรอบคันเลยนะครับ อันนี้กล้องหน้า อันนี้เป็นฟังก์ชันที่ดีมาก เพราะว่ารถ e-class เนี่ยก็ถือว่าเป็นรถไซส์ค่อนข้างใหญ่ เวลาเราขับไปไหนมาไหนเนี่ยบางครั้งเนี่ยเรามองไม่ถนัดนะครับ กล้องเนี้ยมันจะ simulate ภาพมาให้ดู ซึ่งทำให้เราเห็นรอบรถได้เลย พร้อมกับเราอยากดูมุมไหน ด้านหน้าเห็นไหม ในส่วนอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ให้มานะครับสำหรับรถรุ่นนี้ก็ถือว่าให้มาเต็มเหมือนกันปกติก็ได้เฉพาะตัวท็อปนะครับ ก็คือในส่วนของ Assist Parking อันนี้คือระบบช่วยถอยจอดนั่นเองนะครับ ดูช่องแอร์ครับ ตรงกลางเนี่ยให้มา 4 ช่องเลยเนาะก็เป็นดีไซน์ของเขานะครับ แล้วก็ซ้ายขวาโชว์มาให้อีก 2 ช่องนะครับ ตรงนี้ก็ดีไซน์ที่แปลกดีดูเท่ดี ในส่วนของแอร์เนี่ยแอร์เขาได้เป็นตัว tri-zone เลยนะ คือแยกซ้ายขวาอิสระนะครับ อันนี้แยกซ้ายขวาอิสระ แล้วก็ตัวด้านหลังเนี่ยปรับอุณหภูมิได้ด้วยเนาะก็ถึงกับว่าออปชันนี้ให้มาเต็มเหมาะสำหรับเจ้านายสามารถปรับอุณหภูมิเย็นร้อนปรับแอร์พัดลมแรงได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีปล่อยระบบไอออนให้ด้วยนะครับ นี่เห็นไหมเครื่องหมายลบนะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนเครื่องฟอกอากาศนั่นเองนะครับ ที่ทำให้อากาศภายในรถบริสุทธิ์ขึ้น ต่อมานะครับ ตรงคอนโซลกลางตัวเข้าอากาศ ในรถนอกรถนะครับ อันนี้เวลาที่เราขับรถไปนะครับ อยากให้อากาศหมุนเวียนในรถก็ต้องกดตัวนี้ แล้วก็นี้เป็น shortcut ต่างๆนะครับ นี่ Navigator กดตรงนี้ได้เลยนะครับ คันนี้มี Navigator ให้เรียบร้อยนะครับ นี่ Where to go ดู map เห็นไหมmap ชัดเจนนะครับ อันนี้กดได้แล้วก็ปุ่ม Radio Media โทรศัพท์ แล้วก็ Setting ต่างๆนะครับ ก็จะมีshortcut ตรงนี้ให้พร้อมด้วยนาฬิกาดีไซน์เบนซ์หล่อๆ อยู่ตรงกลางนะครับ เท่ดี แล้วก็ต่อมาช่องเก็บของนะครับ มีที่วางแก้วให้ 2 ช่องนะครับ พร้อมด้วย power outlet ให้ 1 ช่องเป็นที่จุดบุหรี่ด้วยนะครับ อันนี้ก็ใช้งานได้ พร้อมกล่องเก็บของก็จุกจิกอีกนิดหน่อยนะครับ ในส่วนของตัวคุมตรงกลางเนาะ อันนี้ก็จะมาในส่วนของตัว Dynamic Selection นะครับ เขาก็สามารถที่จะปรับโหมดการขับขี่ของเราให้สนุกขึ้นได้นะครับ โดยเลือกได้ตั้งแต่โหมด Eco Comfort Sport Sport Plus แล้วก็ Individual นะครับ อันนี้เป็นโหมดที่เราสามารถที่จะปรับความรู้สึกในการขับขี่นะครับ วันนี้อยากได้อารมณ์ไหนสามารถปรับอันนั้นได้ หรือว่าบางคนที่ขับรถเบนซ์แล้วรู้สึกรำคาญในส่วนของ Auto Start Stop เนี่ย เรามีฟังก์ชันลับก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ เราสามารถที่จะปรับตัวนี้เป็น Individual ได้ พอเราปรับมาที่โหมด Individual เนี่ย เราสามารถที่จะเลือกฟังก์ชันต่างๆ ได้เองเลยนะครับ อย่างเช่น เครื่องยนต์เราสามารถที่จะเอาตัว Start Stop ออกได้นะ กดปั๊บ เลือก on off ได้ เราเลือกไปที่ off นะครับ ปุ่มต่อมาก็เป็นปุ่มในการปิดพวกเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ ถ้าใครรำคาญเสียง แล้วก็อันนี้เป็นปุ่มที่บอกว่าเป็นตัว Active Parking Assist นะครับ ตัวระบบช่วยจอดกดปุ่มนี้ พร้อมกล้อง 360 องศา ก็กดอันนี้เช่นเดียวกัน ต่อมา A ตัวนี้แหละครับ คือตัว Start Stop นะครับ นี่เราต้องมานั่งกดมันทุกรอบเลย แต่ถ้าเรากดเป็น Individual เมื่อกี้เราไม่ต้องมาคอยกด ม่านหลังไฟฟ้ากดตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ปิดเปิดหน้าจอ แล้วก็สุดท้ายเป็นในส่วนของ volume เสียงนั่นเองเราสามารถปรับเสียงได้จากตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น Touchpad ที่ให้มากับรถนะครับ ซึ่งผมก็แล้วแต่คนชอบนะครับ Touchpad ก็ได้ Command ก็ได้ ตัวช่องเก็บเก๊ะอายกลาง เก๊ะกลางนะครับ เปิดออกมาเป็นลักษณะออกข้างแบบนี้ ช่องถือว่าใหญ่เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มี USB ให้ 2 ตำแหน่งนะครับ แล้วก็มี SD card ให้ 1 ตำแหน่งนะครับ นี่กระจกมองหลังนะครับ เป็นแบบตัดแสงอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มีในส่วนของที่เก็บแว่นให้ 1 ตำแหน่ง อันนี้ได้เป็นนี่มีไฟให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ไฟนะครับ นี่ตัว map lamp เปิดได้ซ้ายขวาเลยนะครับ จะออกตำแหน่งนี้ แล้วก็ไฟตรงกลางนะครับ อันนี้เป็นแบบ LED แล้วนะครับ ก็สว่างดี อันนี้ก็เป็นที่เก็บในส่วนของตัวช่องเก๊ะนะครับ แล้วก็คันนี้มีระบบ Airmatic เป็นระบบที่เป็นน้ำหอม อันนี้เลือกได้ 4 แบบนะครับ คันนี้น้ำหอมหายไปนะครับ แต่ว่าสามารถซื้อเติมได้นะครับที่ศูนย์ Mercedes-Benz ก็ตอนนี้อยู่ที่เบาะหลังนะครับ เบาะหลังต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในรถที่นั่งรุ่นนี้นั่งสบายจริงๆนะครับ เบาะกระชับดีนะครับ เอา legroom ก่อน เหลือเยอะมากนะครับ นี่เหลือเยอะจริงๆ headroom ก็เหลือๆเลยนะครับถือว่านั่งสบายมากนะครับในส่วนของพื้นที่แล้วก็ตัวเบาะนะครับเป็นหนังฉลุด้วยเนาะองศาตัวฐานเบาะเนี่ย ขากำลังพอดีนะนั่งสวมสบายองศานั่งดีแล้วก็มีหัวหมอนรองให้นะครับที่พักแขนอย่างดีแล้วก็มีนี่นะครับรถเจ้านาย มีให้เรียบร้อยนะครับในส่วนของที่พักแขนด้านข้างนะครับแล้วก็มีแก้วน้ำให้ด้วยนะครับมีแก้วน้ำกดเด้งออกมาปั๊บ นี่ก็สามารถใส่แก้วน้ำได้หลายไซส์เลยนะครับนั่งสบายมากมีที่เก็บของให้อีกนิดหน่อยม่านนะครับมีม่านหลังให้นะครับปึ๊บ มาพร้อมด้วยด้านหลัง เป็นม่านแบบไฟฟ้าตอนนี้ปิดแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าพอปิดปุ๊บส่วนตัวมากเห็นไฟ ambient light ไหมเมื่อกี้ที่บอกว่าปรับเป็นสีม่วงนะครับนี่พอมานั่งด้านนี้นะครับ ขายืดได้อีกเยอะเลยเนาะอันนี้แบบ เหมือนกึ่งนอนได้เลยโอ้สบายจริงๆแอร์เราได้มาเป็นแบบ tri zone นี่ด้านหลัง เข้ามานะครับจะเห็นเลยว่าสามารถที่จะปรับอุณหภูมิจากด้านหลังเองได้เลยนะมุมนี้นะครับแล้วก็พัดลม ปรับได้เลยเพราะฉะนั้นแอร์แยกอิสระโซนที่3นะครับอันนี้ไฮโซจริงๆแล้วก็มีแอร์อีกด้านข้างนี้ด้วยนะครับที่ตรงเสา B โอ้โหมาให้ครบนะครับแล้วดูซิตรงนี้มีอะไรอีก อันนี้ก็มี power outlet ให้ 1 จุดนะครับแล้วก็ที่เขี่ยบุหรี่นะครับก็ power outlet สามารถที่จะแปลงเป็น USB ได้ด้านหลังบอกเลยว่า นั่งสบายสมแล้วที่เป็นรถเจ้านายไฟมี map lamp ให้นี่เป็น LED นะครับทั้งสองข้างด้านหลังของ e-class รุ่นนี้ นั่งสบายเบาะก็อาจจะไม่ได้นิ่มมากแต่ก็อยู่กลางๆนะครับ ใช้ได้เยี่ยมเลย มาถึงราคากันแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว Benz E220d นะครับตัวนี้เป็นตัว Exclusive ปี 2017 คันนี้ออกห้าง 3,700,000 บาทนะครับกลมๆนะราคาขายมือ2นะครับช่วงนี้อยู่ตั้งแต่ประมาณ 1.6 ล้านจนถึงประมาณ 2 ล้านต้นๆนะครับคันนี้นะครับราคาขายอยู่ที่ 1,750,000 บาทนะครับจะเห็นว่าช่วงราคาเนี่ยคุ้มมากเลยนะ 1,750,000 บาทนะครับ mileage อยู่ที่ประมาณ 140,000 นะครับก็วิ่งปีละประมาณ 30,000 ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับรถคันนี้นะครับแล้วก็เรามี warranty ให้เครื่องเกียร์1ปีหรือ 20,000 กิโลซ่อมศูนย์เบนซ์เลยนะพิเศษเฉพาะคันนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆทุกคนสบายใจได้ว่าเฮ้ยซื้อมาแล้วฉันเกิดเสียนู่นเสียนี่ทำยังไงนะครับอายุรถประมาณนี้อาจจะกลัวบ้างสำหรับคนเพิ่งขยับขึ้นมารถยุโรปแล้วกลัวว่าจะจ่ายค่าซ่อมไม่ไหวถ้าเกิดว่ามีอะไรเสียคันนี้เรา warranty เครื่องเกียร์ให้นะครับ1ปีหรือ 20,000 กิโลนะครับอันนี้ซ่อมศูนย์เบนซ์เลยเพราะนั้นตัดกังวลเรื่องนี้ได้เลยนะครับรวมถึงชนหนักน้ำท่วมที่กว้างตัดต่อนะครับเรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวน 100% เพราะฉะนั้นมั่นใจได้นะครับพร้อมรับประกันความพอใจ7วันนะครับไม่พอใจเอามาคืนได้นะครับคืนเต็มจำนวนเช่นเดียวกันใครนะครับที่จะซื้อแบบผ่อนนะครับคันนี้สามารถฟรีดาวน์ได้จัดเต็มได้นะครับแล้วก็ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 ใครนะครับที่ชอบรถแนวนี้นะครับ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ เรามีมาให้เรื่อยๆเลยนะครับ หรือว่าใครที่ขับรุ่นนี้อยู่นะครับ มีความคิดเห็นยังไง หรือดูคลิปนี้แล้วชอบไม่ชอบส่วนไหนนะครับ ช่วยคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับ แล้วผมเจมส์ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้นะครับ น้องโก้จะเอารถสวยๆแบบนี้มารีวิวให้กับทุกคนนะครับ ฝากติดตามช่องทางทุกช่องทางของ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ ด้วยนะครับ YouTube TikTok Facebook นะครับ วันนี้ผมเจมส์และน้องโก้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ